นม
ครับ
ขอตังค์10 บาทสิ
โดนรีดไถเฉย 10 บาทไม่มีอะลุง เอาไป20เลยแล้วกัน
ขอบใจนะพ่อหนุ่มช่างมีจิตใจดีเหลือเกิน
โอ้รู้ตัวอยู่หรอก ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้
เพื่อเป็นการตอบแทนเดี๋ยวลุงจะใบ้หวยให้นะ
ลุงดูเรื่องไหนมาเนี่ยฮะไหนเล่ามาสิเผลอเจอเราอ่ะ
506818จะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเรานะ
เฮ้ยพ่อผี
เฮ้ย
เฮ้ยผีไหน
เฮ้ย ก็ลุงนั่นแหละเป็นผีอ่ะเมื่อคืนผมฝันถึงลุง
เฮ้ย
ฉันหมอดูเว้ยผีเผลอที่ไหนล่ะ
สรุปลุงจะมาเข้าฝันผมทำไมอ่ะ
เองอ่ะมีโชคใหญ่แน่นอนแต่จะต้องเสียสิ่งที่รักเพราะเป็นทุกขลาภซื้อเลขอะไรก็ถูก
โห หมอดูคู่หมอเดาหรือเปล่า
ตามใจไม่เชื่อกันแล้วแต่
โห ฟังแล้วขนลุกเลยว่ะ
แกเชื่อเหรอ
เชื่อดิ นานๆจะมีคนมาใบ้หวยตรงๆแบบเนี้ย ไม่ต้องเสียเวลาเดาด้วย ดูดิ มีเลขที่แกบอกไหม ไม่มีเลยว่ะ
เอาไงดีวะ มีเงิน6 ล้าน แต่ต้องยอมเสียสิ่งที่รัก แต่ไอสิ่งที่รักยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอ่ะ เอาวะ เงินตั้ง6 ล้าน ก็น่าจะเยียวยาทุกนั้นได้
ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่ รวยรวยรวยจ้า
ป้าครับ
อยากได้ตัวใดล่ะลูก เลือกเอาเลย
มี506818ไหมครับ
แป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อป้าหาก่อน มี
เฮ้ยร้อยวันพันปีถามหาเลขไม่เคยจะมี งวดนี้แหละ ต้องเป็นวันของไอ้นิว
ผมซื้อใบนี้ครับ
ไอ้เป้แกซื้อตัดหน้าฉันทำไมวะฉันกำลังจะซื้อนะเว้ย
ช่วยไม่ได้เว้ยแกไม่มีเงินซื้อเองอะ
เฮ้ยเป้ โอ้ยนึกว่าเป็นเพื่อนรักมาตลอดรักจริงๆรักขโมยต่อหน้าต่อตาเนี่ย เฮ้ย เร็วจริง เร็วได้ใครวะ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก 506818
เฮ้ยเป้ เอาตังค์มาแบ่งบ้างดิฉันเป็นคนบอกเลขนะของแกนะเว้ย
แกแค่บอกแต่ฉันเป็นคนซื้อป่ะแกจะเอาอะไรวะ
ฉันไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแกเป็นคนแบบเนี้ยงั้นก็เลิกคบกันไปเลย
ดีต่างคนต่างอยู่ ไปละ ชีวิตที่มีเงินมันสบายจริงๆเว้ย ไปเที่ยวกับลูกพ่อ เฮ้ยขี่รถแบบนี้อยากตายไงวะ
อ้าวเปรี้ยวจังอ่ะพี่
ถ้ารถฉันเป็นรอยน้ำหน้าอย่างพวกแกจะมีปัญญาชดใช้ป่ะไอ้พวกกระจอก
เฮ้ย เย็นไว้
มันปากดีใส่พวกเรานะลูกพี่
ก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละคนกระจอกกระจอกอย่างพวกเราอ่ะไม่มีปัญญาชดใช้หรอก ขอโทษนะครับ
โหยพวกกระจอกนึกว่าจะแน่
ทำไมลูกพี่ปล่อยมันไปง่ายๆแบบนั้นน่ะ
คิดว่าคนอย่างฉันจะปล่อยมันไปง่ายๆอ่ะ
ให้มันได้อย่างนี้ดิพี่ พี่ มันมาละ
เฮ้ย
ไปพี่
ไหลแล้วปากดีด้วย
เอ้าบักลา
ครับ
งวดนี้บ่ซื้อเลขบ่
เงินเดือนยังไม่ออกเลยครับป้างวดนี้งดเล่นก่อนนะ
เออโตนี่ก็ดีคือกันเนาะหูจักห้ามใจเจ้าของบ่คือหมู่โตเลย
เพื่อนผม มันทำไมเหรอป้า
เอ้าโตบ่รู้เรื่องอีหยังเลยติ กะโมโตน่ะพ่อถูกหวยแล้วมันก็ไปออกรถใหม่ขับได้มือแรกก็ไปมีเรื่องกับพวกปาหินตอนเนี่ยนอนตาบอดอยู่โรงพยาบาลพุ่น
ฮะ ตาบอด
กะแม่นติล่ะเป็นหมู่ภาษาอีหยังนี่บ่รู้เรื่องหยังเลยไปเบิ่งไปแย่งมันแน่ล่ะ
เอาฉันไปเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรใจเย็นดิวะ
จะมาห้ามทำไมวะปล่อยฉันให้ตายไปเถอะ ฉันรับสภาพตัวเองไม่ได้เว้ย
เฮ้ยตั้งสติก่อนดิวะค่อยๆคิดไปทีละอย่างทำร้ายตัวเองไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
มันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วยวะ ชีวิตฉันมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าฉันแย่งแกซื้อลอตเตอรี่ตอนนั้นแน่เลย นิว ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย
ที่ลุงเขาพูดเป็นเรื่องจริงเหรอวะ ได้โชคแต่มีทุกขลาภได้อย่างต้องเสียอย่าง
ไม่ได้เงินมา แต่ต้องเสียดวงตาไป ไม่คุ้มเลยว่ะ
ใจเย็นๆฉันว่ามันต้องมีทางรักษาแหละแกยังเหลือเงินอีกตั้ง6 ล้านนะเว้ย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่โลภ ตอนเนี้ย ฉันเสียทั้งดวงตา เสียทั้งเพื่อนอย่างแกไป นิว ฉันขอโทษจริงๆว่ะ
อืม ช่างมันเถอะ
นี่แกไม่โกรธฉันแล้วเหรอวะ
เห็นแกสภาพนี้แล้วอ่ะฉันโกรธแกไม่ลงหรอกว่ะอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ ฉันให้อภัยแก
ขอบใจแกมากนะเว้ย
อืม ไว้ฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ